ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ เล่า หลอน สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเล่าหลอนทุกท่าน ก็ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วครับ มันเป็นเรื่องหลอนๆและระทึกที่ผมได้พบเจอตอนเดินทางเข้ากรุงเทพมาพักที่บ้านเพื่อนแถวแถวบางนา แล้วไม่นานเพื่อนชื่อดอนโทรหา บอกว่าไหนๆก็เข้ามากรุงเทพแล้วไปเฝ้าบ้านให้หน่อยสักสองอาทิตย์ เพราะดอนจะไปเยี่ยมแม่แฟนที่ต่างจังหวัดแม่แฟนป่วยหนัก ผมก็เริ่มรับปากว่า โอเคได้เดี๋ยวจะไปเฝ้าให้ ดอนจึงได้บอกรายละเอียดของบ้านมาว่า บ้านเลขที่นี้นะ หลังนี้นะและกุญแจก็ฝากร้านค้าข้างบ้านไว้ พอวันรุ่งขึ้น ก็เดินทางไปบ้านเพื่อน พอไปถึงผมก็ไปเอากุญแจที่ป้าร้านค้า แล้วก็เปิดบ้านเข้าไป ตอนเข้าไปตอนแรกผมก็แปลกใจนะว่า มันจะรีบอะไรนักหนา หรือว่าแม่แฟนคงไม่ไหวแล้ว ผมก็เลยไม่คิดอะไร เมื่อได้ลูกกุญแจแล้วก็เข้าบ้านเพื่อนไป บ้านเพื่อนของผมเป็นบ้านสองชั้น ผมก็เอากระเป๋าไปเก็บในห้องนอนชั้นล่าง หลังจากนั้นก็มาอาบน้ำ พออาบน้ำเสร็จก็เข้าครัวเพื่อทำอะไรกินสักหน่อย ขณะที่กำลังทำกับข้าวอยู่ ผมก็ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งมากดกริ่งหน้าบ้าน ก็เลยเดินไปดู พบว่ามียายคนหนึ่งเดินมาแล้วบอกว่า จะเอาข้าวมาให้แมว แกอยู่ท้ายสวนแต่รู้จักกับคนบ้านนี้ เห็นว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่เลยจะเอาข้าวมาให้แมว ตัวผมเองก็นึกในใจว่าดึกขนาดนี้ยังห่วงแมวอีก แต่คิดอีกทีเพื่อนคงฝากยายเลี้ยงแมวตอนที่เขาไม่อยู่ ผมเดินไปเปิดประตูให้ แล้วก็เดินกลับเข้าไปในครัว สักพักใหญ่ เสียงโทรศัพท์ก็มีสายเรียกเข้า จากดอนเพื่อนรักของผมโทรหา
ไปดูหน้าต่างชั้นบนให้หน่อยเผื่อลืมปิดไว้
พอได้ยินที่เพื่อนบอกก็เดินขึ้นไปชั้นบนทันที ขณะที่ผมเดินขึ้นชั้นสองนั้น ก็ได้ยินเสียงแมวกัดกันดังมาจากทางหน้าบ้าน แต่เสียงแมวมันดังหลายตัวมาก และผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก รีบเดินไปชั้นบนดูหน้าต่างและประตู ก็เห็นว่าปิดสนิทดีแล้วก็เลยแหวกม่านและหน้าต่างเพื่อมองดูกระจกไปที่หน้าบ้านสักนิดหน่อย เพื่อจะดูว่าทำไมมันมีแมวมากัดกันหลายตัวจัง พอผมแหวกม่านไปเท่านั้นแหละ ผมก็ถึงกับสตันยืนตัวแข็งอยู่ครู่หนึ่ง เพราะสิ่งที่ผมเห็นนั้นมันไม่ใช่แมวแค่สองสามตัว แต่มันเป็นฝูงแมวเป็นร้อยตัว แววตาแวววาว น่ากลัวมาก มันไล่กัดกันดังสนั่นไปหมด และมียายคนที่เอาข้าวมาให้แมว ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างฝูงแมว และยืนมองมาที่ผม สิ่งที่น่ากลัวสุดๆก็คือ ในมือแกกำลังฉีกแมวกินสดๆและอย่างสยดสยอง ทำให้ผมจนทำอะไรไม่ถูกเอาตรงๆครับว่ากลัวมาก และในใจผมคิดว่าถ้าจะวิ่งลงมาชั้นล่าง ก็กลัวยายคนนั้น แล้วผมก็ต้องสะดุ้งสุดตัว ขณะที่ยืนช็อกอยู่นั้น เสียงโทรศัพท์เพื่อนก็โทรเข้ามา ผมก็รับสาย นั่นมันเป็นเสียงของดอนเพื่อนรักของผมเอง ผมกำลังอธิบายว่ามีอะไรเกิดขึ้นในตอนนี้ แต่ดอนชิงพูดก่อนว่า
เฮ้ยเพื่อนเอาคนแก่ที่ไหนมาบ้านเราวะ เราเห็นทางกล้องวงจรปิด ตอนนี้ป้ากับลุงกำลังเดินขึ้นไปหาแก
เท่านั้นแหละผมก็รีบเอาสร้อยพระออกมาจากคอแล้วกำไว้แน่น ผมท่องนะโมสามจบท่องไปแบบผิดๆถูกๆเพราะตอนนั้นอาการกลัวมันมากกว่า แล้วผมก็หลับหูหลับตาวิ่งลงมาคิดว่าจะชนอะไรก็ช่าง ผมกระโดดรวดเดียวลงถึงบันไดชั้นสุดท้าย หลังจากนั้นผมก็เปิดประตูวิ่งฝ่าฝูงแมวออกไป พอจะวิ่งออกประตูรั้วใหญ่ ก็ชนเข้ากับใครคนหนึ่ง เฮ้ย มึงเป็นอะไรวะ เมื่อลืมตาขึ้นก็เห็นเป็นเพื่อนที่ชื่อไอ้มืด เออกูเองไอ้ดอนโทรหากูให้มาอยู่เป็นเพื่อนมึง กลัวว่ามึงจะกลัว โห ตอนนั้นอย่างกับพระมาโปรด กูไม่ได้มาคนเดียวนี่กูมากับไอ้ช่วยอีกคนหนึ่งเพื่อนของเรานี่แหละ ผมก็พูดออกไปว่า เออค่อยอย่างชั่ว ที่เจอมึงไอ้มืดกับไอ้ช่วย แต่พอหันหลังกลับเข้าบ้านไป ทุกอย่างก็เงียบสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีแม้แต่แมวสักตัว พอตั้งสติได้ก็พากันเดินเข้าบ้าน ล้างหน้าล้างตานั่งกินข้าวกัน ไอ้มืดมันเลยถามขึ้นว่า มึงวิ่งหนีอะไรของมึงวะ ผมเลยตอบไปว่า ไม่มีอะไร แล้วก็ชวนกันเข้านอน หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ มาสะดุ้งตื่นอีกทีก็เพราะเสียงโทรศัพท์โทรมา ปลายสายมันเป็นเสียงของดอน ผมก็ดูนาฬิกาข้อมือ เวลาตอนนั้นประมาณตีห้าแล้ว ว่าไงวะไอ้ดอน เมื่อคืนมึงโทรมาหลอกกูว่าเห็นป้าลุงที่ไหนวะ แต่ดอนกลับตอบว่า
เฮ้ย กูไม่เคยโทรเลย มึงอย่ามาโกหกกูเลย มึงยังบอกว่าเห็นป้ากับลุงในกล้องวงจรปิดอยู่
แต่ดอนก็ยืนยัน
กูไม่ได้โทร กูไม่มีเวลาโทรไปหาใครหรอก ขนาดตอนนี้กูยังไปไม่ถึงบ้านแม่แฟนกูเลย กูต้องไปแวะบ้านไอ้มืดมันก่อน คนที่บ้านมันโทรบอกกูว่าไอ้มืดกับไอ้ช่วยถูกรถชนตายคาที่ตั้งแต่เมื่อวาน นี่เขากำลังเอาศพไปวัดอยู่
ผมถึงกับโทรศัพท์ร่วงจากมือ ร้องเสียงลั่น ฮะ ไอ้มืดก็ไม่ช่วยมันตายเหรอ เมื่อคืนมันยังมาหากูเลย แล้วผมก็คิดในใจว่า เฮ้ย ไอ้มืดก็ไม่ช่วยมึงหลอกกู นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน ผมไม่คิดเลยว่าเพื่อนของผมจะมาหลอกผมเสียเอง เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ